ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนสู่ห้องเรียนวิทยาศาสตร์กับคุณครูกรรณิกา จันทร์หงษ์นะคะสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 วันนี้เราจะเรียนกันเรื่องการมีส่วนร่วมในการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมนะคะ นักเรียนอยากทราบไหมคะว่าคำว่าสิ่งแวดล้อมมีความหมายว่าอย่างไร สิ่งแวดล้อมก็คือสิ่งต่างๆที่อยู่รอบๆตัวเรานะคะ มีทั้งสิ่งที่มีชีวิตและสิ่งที่ไม่มีชีวิต สิ่งที่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า และสิ่งที่ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า รวมทั้งสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ และสิ่งที่ถูกมนุษย์สร้างขึ้นนั่นเองค่ะ สิ่งมีชีวิตและสิ่งแวดล้อมในธรรมชาติมีความสัมพันธ์และเกี่ยวข้องกัน ถ้ามนุษย์ใช้ประโยชน์จากสิ่งแวดล้อมไม่เหมาะสม หรือใช้มากจนเกินไป อาจจะก่อให้เกิดผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิตและสิ่งแวดล้อมได้นะคะ มนุษย์เป็นส่วนหนึ่งของสิ่งแวดล้อม โดยต้องพึ่งพาสิ่งแวดล้อมในการดำรงชีวิต เพราะปัจจัยสี่ก็คือ อาหาร ที่อยู่อาศัย เครื่องนุ่งห่ม และยารักษาโรค ล้วนมาจากทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมทั้งสิ้น เมื่อจำนวนประชากรเพิ่มมากขึ้น ความต้องการในการใช้ทรัพยากรก็มากขึ้นตามไปด้วย ทำให้พื้นที่ป่าลดลง เพราะอาจจะถูกนำไปสร้างเป็นเขื่อน บ้านเรือน หรืออาจนำต้นไม้ไปใช้ประโยชน์อื่น ๆ เช่น ถนน เพื่ออำนวยความสะดวกของมนุษย์ จึงทำให้ต้นไม้ถูกทำลายมากขึ้นเรื่อย ๆ ส่งผลให้สิ่งแวดล้อมเสื่อมโทรมลงได้ ทรัพยากรธรรมชาติเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เช่น อากาศ ดิน น้ำ และป่าไม้ ทรัพยากรธรรมชาติเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งแวดล้อม ซึ่งแต่ละท้องถิ่นมีทรัพยากรที่แตกต่างกันออกไป มนุษย์และสิ่งมีชีวิตต่างๆ ใช้ประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติเพื่อการดำรงชีวิตในหลาย ๆ เช่น การใช้ประโยชน์จากแหล่งน้ำ การใช้ประโยชน์จากป่าไม้ สิ่งมีชีวิตและสิ่งแวดล้อมในธรรมชาติจะมีความสัมพันธ์กัน จนเกิดเป็นความสมดุลของธรรมชาติ เมื่อจำนวนประชากรมนุษย์เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว จึงส่งผลกระทบในการใช้ทรัพยากรธรรมชาติเพิ่มขึ้นตามไปด้วย รวมทั้งการพัฒนาทางด้านเศรษฐกิจและอุตสาหกรรม ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้มีการใช้ทรัพยากรเพิ่มมากขึ้น จากการใช้ประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติโดยไม่ระมัดระวัง อาจเกิดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตได้ ทรัพยากรธรรมชาติบางประเภท เช่น ป่าไม้ น้ำ และอากาศ ถึงแม้จะหมุนเวียนกลับมาใช้ใหม่ได้อีก แต่ก็ต้องใช้ระยะเวลานาน ด้วยเหตุนี้สิ่งแวดล้อมจึงอาจจะขาดความสมดุลได้ เราควรใช้ทรัพยากรอย่างถูกวิธี ประหยัด และเห็นความสำคัญของทรัพยากร รัก และส่งเสริม รวมทั้งปรับปรุงแก้ไขสิ่งแวดล้อมให้ดีขึ้น หรือคงอยู่เพื่อการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตอย่างปกติสุขและสมดุลนั่นเองนะคะ เราทุกคนมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมให้คงอยู่ต่อเนื่องและยาวนานได้ค่ะ โดยจะทำให้เราใช้ประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติอย่างยั่งยืน และช่วยป้องกันการเสื่อมโทรมของสิ่งแวดล้อมได้ เรามาดูแนวทางการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมกันนะคะ แนวทางที่ 1 สร้างจิตสำนึกที่ดีของคนในชุมชนและสังคม ให้มีจิตใจรักและหวงแหนทรัพยากรธรรมชาติ และตระหนักถึงทรัพยากรธรรมชาติว่ามีความสำคัญต่อสิ่งแวดล้อมในท้องถิ่น 2. ช่วยกันเฝ้าระวังและดูแลทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในท้องถิ่น ไม่ให้ใครมาทำลาย เช่น ช่วยกันดูแลไม่ให้ใครมาบุกรุกหรือทำลายสัตว์ป่า มีพิธีกรรมบวชป่า ซึ่งเป็นพิธีกรรมของทางภาคเหนือ เพื่อเป็นกุศโลบาย ไม่ให้ใครมาตัดไม้ทำลายป่านั่นเองค่ะ 3. ช่วยกันรักษาและไม่บุกรุกพื้นที่ป่า ช่วยกันปลูกต้นไม้ ไม่บุกรุกทำให้เกิดการเสื่อมโทรม 4. ช่วยกันฟื้นฟูความเสื่อมโทรมของทรัพยากรธรรมชาติให้กลับคืนสู่สภาพเดิม เช่นการปรับปรุงคุณภาพน้ำ และการฟื้นฟูสภาพดิน ตามแนวทฤษฎีของในหลวงรัชกาลที่ 9 5. ช่วยกันคัดแยกขยะ และนำขยะที่ใช้ได้อยู่นำกลับมาใช้ใหม่ เป็นการกำจัดขยะได้อย่างปลอดภัยและเหมาะสมกับสภาพแวดล้อม 6. ทำการเกษตรตามทฤษฎีใหม่นะคะ ตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ 9 ให้เราดำเนินชีวิตตามทางสายกลาง ด้วยความพอประมาณ ความมีเหตุผล มีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี ควบคู่กับการมีความรู้และคุณธรรมนะคะ เกษตรทฤษฎีใหม่เราจะแบ่งพื้นที่ออกเป็น 100% นะคะ 10% แรกนะคะ เราจะใช้ในการปลูกที่อยู่บ้านเรือนของเรา 30% ต่อมาจะใช้ในการปลูกข้าว 30% ต่อไปนะคะ จะใช้ในการขุดแหล่งน้ำเอาไว้ในการทำการเกษตรของเรานะคะ และ 30% ที่เหลือจะใช้ในการปลูกพืชสวน จะเป็นพวกพืชผักสวนครัวหรือพืชสมุนไพรก็ได้นะคะ และจะมีการปลูกผักกลางมุ้ง การใช้สารชีวภาพในการกำจัดศัตรูพืช การปลูกพืชผสมผสาน เป็นการไม่ทำลายโซ่อาหารในธรรมชาติ และช่วยรักษาคุณภาพของดิน น้ำ และสุขภาพของผู้บริโภคด้วยนะคะ 7. ประหยัดพลังงานไฟฟ้าและเชื้อเพลิง โดยการถอดปลั๊กเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกชนิดหลังเลิกใช้งาน และใช้รถยนต์เฉพาะที่จำเป็นเท่านั้น โดยการใช้จักรยานเพื่อลดปัญหามลพิษทางอากาศ และยังทำให้สุขภาพแข็งแรง และยังลดรายจ่ายของครอบครัว และลดปัญหาโลกร้อนได้อีกด้วยค่ะ สำหรับวันนี้นักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับแนวทางการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมกันไปแล้วนะคะ กิจกรรมท้ายบทเรียนวันนี้ คุณครูจะให้นักเรียนบันทึกแนวทางการอนุรักษ์ทรัพยากร และสิ่งแวดล้อมลงในสมุดนะคะ ในชั่วโมงหน้าเราจะมีการทดสอบกันนะคะสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ